สวัสดีครับ take 2ก็หายไปหลายวันเนื่องจากว่าโทรศัพท์พังนะครับรถมันล้มทับจังหวะชีวิตอยู่ในขาลงครับมันก็เลย เพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่กว่าจะหาตังค์มาซื้อได้นะก็เครียดอยู่หลายวันนะครับเครียดอยู่หลายวันทั้งประกาศขาย LS ไปก็ไม่รู้มีใครติดต่อมาไหมยังไงก็ติดต่อกลับมานะครับ LS 125 ผมยังขายอยู่นะ <laughs> เปิดไว้ที่ 15,000 บาทแต่ผมก็เชื่อว่ามันยากนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนี่ก็ไฟก็จะขึ้นตอนนี้แถวบ้านผมก็เขาทำนากันก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครเอาแล้วไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งอ่ะก็ลุ้นกันอยู่จะได้กินข้าวไหมปีนี้ส่วนมากจะเป็นนาดำนะครับเพราะว่าฝนมันมาเร็วมันเป็นลานินญา นะครับซึ่ง ผมไปพูดกับเพื่อนๆหรือว่า คนที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยอะไรของมึงนะเขาก็เคยทำนาหวานกันสมัยก่อนก็ทำนาหวานเขาเริ่มหวานกันพฤษภามิถุนาทีนี้ปีนี้ฝนมันมาเร็วก็หวานไม่ได้ก็กลายเป็นนาดำค่าจ้างก็ดำนาวันละ350 บาท ไม่ถูกนะฉะนั้นจะมาปุ๋ยคนละครึ่งอีกก็เรียบร้อยครับก็ไม่ว่ากันแล้วแต่เขา สำหรับคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีท่านหนึ่งแกถามเข้ามาว่าสแมัชแกสตาร์ทติดเดินเบาได้แต่เร่งแล้วดับ นะครับผมก็ตอบไปในคอมเมนต์ว่าคร่าวๆนะครับก็มีกรองอากาศ ผมตอบไปคร่าวๆนะครับกรองอากาศ แบตเตอรี่คาบูนะครับเดี๋ยวแกจะหาว่าผมกวนแกผมก็เลยมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับสแมัชเนี่ยมันเป็นรถรุ่นเก่าใช่ไหมที่ผมตอบว่ากรองอากาศก็คือบางทีเนี่ยเจ้าของรถเขาไม่ได้ใส่ใจกับกรองอากาศนะครับจริงๆแล้วไม่ว่าใครอะผมเองก็ไม่ค่อยใส่ใจจริงๆลองถอดออกดูนะครับถอดกรองอากาศดูสตาร์ทแล้วเร่งดูนะครับว่าใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ก็ไปที่ คาบูก่อนแล้วกันคาบูนะครับว่าเราล้างโอเคประกอบถูกต้องหรือไม่นะครับถ้ามั่นใจว่าตัวเองโอเคก็ลองหาคาบูอื่นมาใส่ดูนะครับหาคาบูอื่นมาใส่ดู เพราะว่า คาบูของสแมัชไม่แน่ใจว่าเป็นแบบกึ่งปั๊มสุญญากาศไหมมันมีผ้าปั๊มด้วยนะมีผ้าปั๊มด้วยไม่รู้ว่าผ้าปั๊มมันฉีกขาดหรือเปล่านะครับลองเช็คดูนะครับผ้าปั๊มแข็งหรือเปล่ามันหรือเปล่าถ้าเป็นแบบมีผ้าปั๊มนะเพราะสแมัชถ้าผมจะไม่ผิดนะครับมันจะเป็นแบบผ้าปั๊มอยู่ด้วยลองเช็คผ้าปั๊มดูนะครับว่ามันเสียหายอะไรไหมหรือไม่ก็ให้ชัวร์ก็เอาลูกใหม่มาใส่นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูงก็ลองเช็คอย่างที่ผมว่าดูเน้นที่ผ้าปั๊มนะครับถ้าล้างสะอาดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตนะครับสำหรับสแมัชเนี่ยถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนแรงเนี่ยมันจะเร่งไม่ขึ้นมันจะผุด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 แต่มันไม่ดับนะมันจะผุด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 หรือบางคันก็จะดับไปเลยนะครับก็ให้เช็คที่แบตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่อยากให้ลืมก็คือ อยากให้ตรวจเช็คสายไฟว่ามันมีรั่วลงกราวตรงไหนไหมนะครับเพราะว่าเวลาเราสตาร์ทขึ้นมันเดินเบาได้แต่พอเราเร่งไฟมันวิ่งแรงเนี่ยมันก็จะลงกาวเยอะกว่าไปที่คอยหัวเทียนนะครับมันก็เลยทำให้ไฟดับทำให้รถดับนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับประมาณนี้เล่าให้ฟังลองเช็คดูนะครับส่วนเรื่องเช็คไฟรั่วลงกราวเนี่ยผมอยากให้เช็คดูตอนกลางคืนไปที่มืดๆแล้วสตาร์ทติดเครื่องเดินเบาดูมันจะเห็นประกายไฟอยู่นะครับมันจะแผลบๆอยู่เลยถ้ามันลงกราวจริงนะครับส่วน อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของ คอมเมนต์เนี่ยแกรื้อเครื่องออกมาประกอบใหม่ไหมนะเขารื้อออกมาประกอบเครื่องใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้าประกอบเครื่องเนี่ยส่วนหนึ่งที่สำคัญเนี่ย ก็คือเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้นะ มันไม่ใช่ balancer หรือเขาเรียก balancer ก็ไม่รู้นะ ของ ซูซูกิสแมชเนี่ยจูเนียเนี่ยมันจะมีอยู่นะ มันจะไปทำให้วาล์วรั่ว เวลาเราเขาเรียกลดตัวลดแรงอัดตัวลดแรงอัด เวลาเราไปสตาร์ทเนี่ยมันจะลดแรงอัด มันจะให้คันสตาร์ทเบานะครับ ตัวนั้นประกอบถูกต้องหรือเปล่านะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้าเราประกอบถูกก็แล้วไป ถ้าประกอบไม่ถูกก็ต้องไปดูว่าเขาประกอบกันยังไงนะครับ ว่าเราถูกต้องตามที่เขาประกอบกันหรือเปล่า กรณีตัวลดแรงอัดเนี่ย ผมเคยรื้อของ Dream มา Dream ท้ายมน 400N เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งเหมือนแว่นตาอยู่อะถ้าเราใส่ผิดที่นะครับ อยู่ที่หัววาล์วอะถ้าเราใส่ผิดที่เนี่ย มันสตาร์ทติดครับ แต่เร่งไม่ขึ้นนะ ใครเคยทำ 400N จะรู้นะครับ มันสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับ ตอนประกอบก็สำคัญ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยแกได้ผ่าเครื่องหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับมาอธิบายเดี๋ยวแกหาว่าผมกวนส้นแกนะครับ ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่ผมตอบไปว่าคร่าวๆ กรองแบตแล้วก็คาบูเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าแกเป็นคนที่กดติดตามผมอยู่แกก็จะได้เห็นนะครับ แล้วก็เข้าใจที่ผมตอบไปอย่างนั้น แต่ถ้าแกไม่ได้กดติดตามผม แล้วแกไม่ได้มาดูคลิปผมเนี่ย แกก็คงจะเข้าใจไปอีกนานว่าผมกวนส้นแกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ LS 125 ก็ยังขายอยู่นะ ยังขายไม่ได้เลยครับนะฮะแล้วก็ไม่รู้มีใครโทรติดต่อกลับมาไหมเพราะว่าไอ้โทรศัพท์มันพังนะประมาณนั้นแต่ก็คงจะยากนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีขอบคุณครับ สวัสดีครับ